Let's go to school.
กิจวัตรประจำวันระดับชั้นอนุบาล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงแปดนาฬิกา รับเด็กและสนทนารายบุคคล
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน ชอบไป
แปดนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเคารพธงชาติ สวดมนต์
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตรวจสุขภาพไปเข้าห้องน้ำ
ใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไป
แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเก้านาฬิกา รับประทานอาหารว่าง ดื่มนม
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็
เก้านาฬิกาถึงเก้านาฬิกาสิบนาที กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบ
เก้านาฬิกาสิบนาทีถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบนาฬิกา กิจกรรมเสริมประสบการณ์
ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สิบนาฬิกาถึงสิบนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมสร้างสรรค์และกิจกรรมการเล่นตามมุม
ชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกค เด็กๆก็ไม่สุขสนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเอ็ดนาฬิกา กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง
โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน
สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกา พักรับประทานอาหารกลางวัน แปรงฟัน
โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบ
สิบสองนาฬิกาถึงสิบสี่นาฬิกา นอนพักผ่อน
ดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่
สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีถึงสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
คนชอบ
กิจกรรมเกมการศึกษา
ชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบห้านาฬิกา เตรียมตัวกลับบ้าน
ชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเรา
พบกันวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ
ทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรง